โอเค ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับก็พบผมพี่ซิงเจ็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ในหน้าจอของผมอีกเช่นเคยนะครับ ในการสอนลงอะไรต่างๆใน GTA iv นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อนะ 1,000 ไอ้นั่นนะ1,000 หนึ่งเราดู 1,000 นะ 1,000 ครั้งนะ โอเค จะมาสอนลงไอ้นี่นะครับV Style นะครับ V Style ใน GTA iv มันคืออะไรก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมดีกว่าอ่ะสอนลงกันก่อนเลย มันจะเป็นไฟล์ที่เราโหลดมาจะได้เป็นไฟล์นี้มานะครับ ไฟล์เนี้ยไฟล์นี้ แล้วทำไงล่ะ ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิ้งค์โหลดไว้ด้านล่าง description นะครับ โอเค อย่างอื่นเลย นี่ครับเว็บนี้ที่ผมบอก สอนลงแต่เว็บไปอ่ะ กดดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วไปคลิกใน moral นะครับ โหลด moral คลิกไปแล้วก็ทำตามไป โอเค ประมาณนั้นนะครับ ไม่ต้องให้ดูก็ได้ อ่ะเราก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะแล้วก็กดคลิกขวาครับ แยกไฟล์ โอเค พอแยกเสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปครับ เปลี่ยนนามสกุลนะครับ คลิกขวา แล้วก็ rename เปลี่ยนเป็นนามสกุลเดิมลบไปเป็นจุด rar นะครับ จุด ir yes เอ้ย โอเคไปนะ โอเค กดแยกไฟล์เหมือนเดิม โอเค มีอะไรขึ้นมาปิดไหมเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ครับ โอเค แล้วก็จะเห็นทั้งหมดอย่างนี้ อันนี้คือที่มัน backup เอาไว้ backup ตัวละครเดี๋ยวค่อยลงนะ เอาลงตัวสคริปต์ก่อนก็คือ 4 4 5 หรือ 6 อันเนี้ย โอเค จะลากลงไปนะครับตามก็โอเค ก็เปิดเกมขึ้นมาแล้วก็เปิดตัวเกม เกมอยู่ไหน Rockstar นี่สคริปต์ผมลงไว้แล้ว ผมจะลงทับไปดีกว่า ลงทับไปเลยดีกว่านะ โอเค ให้ลาก นี่สคริปต์มันมีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยในโฟลเดอร์สคริปต์มีอยู่แล้ว ให้ผมจะลากทับไป ให้ลากเนี่ยครับไออันบนสุดไม่ต้องนะครับ โอเค เอาแค่นั้นแล้วก็วางไป มันมีอะไรก็อันนี้ก็ copy replace ไป นี่ผมลงซ้ำก็กด yes ไปนะครับ สามารถลงทับกับสคริปต์ตัวอื่นได้นะครับ โอเค เข้าไปดูสคริปต์ก็จะพบอย่างนี้นะครับอะไรอย่างนี้ใน V Style เนี่ยเราก็จะเข้าไปปรับ option ปรับ hotkey อะไรของมันได้นะครับ ประมาณนั้น ประมาณนี้นะครับ ไปปรับปะจะปุ่มไหนจะใช้กดอะไรอะไรยังไงก็ไปอ่านดูในนี้เลยนะครับ หรือถ้ามีอะไรก็มาได้อันนี้ก็อะไรก็ เปิดให้ดูนะครับเป็นไง โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทดลองในเกมเลยดีกว่านะ ต้องให้เห็นภาพโอเค ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับโอเค นี่ก็อยู่กับเจมบอนนะครับเจมบอน007นะตามจริงไม่ใช่ตามจริงจะเป็นนิโก้นะผมเปลี่ยนเป็นเจมบอนนะ นิโก้เนี่ย คุณใน GV Style นิโก้ก็ ใช้ อะไรวะ เรียกว่าใช้ skill คล้ายๆของไมเคิลนะครับคือตอนยิงแล้วมันจะเป็น หยุดเวลานะโอเคประมาณนั้นอะโอเคนี่คือการเปลี่ยนตัวนะผมจะเปลี่ยนเป็น มันชื่ออะไรวะ จอนนี่นะครับเป็นจอนนี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าจอนนี่เรามี skill อะไรบ้างนะครับ นี่คือเหมือนกับ V Style GTA V นะครับตอนที่เปลี่ยนตัวโอ้ย <laughs> map สร้างไม่ทัน <laughs> จอนนี่ทำอะไรอ่ะ ขี่ chopper นะ มันแน่อยู่แล้ว โอ้ยเฮ้ยเบรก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 ไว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 ตอนนี้ไม่ขับรถไวใช่ไหม ถอยถอยถอยเดี๋ยวไปทดสอบ mod ตรงไหนดิ หาที่เหมาะเหม็งๆนะ เบรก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  ลงจากรถมา เจ้านี่นี่ เจ้านี่จะมี skill ของเทเวอร์นะครับคือแต่เป็นใช้ skill ของเทเวอร์คือตอนยิงจะเพิ่มความแรงในการยิงแล้วก็หยุดเวลาด้วยมั้ง มันจะเป็นสีส้มๆอ่ะนะกดตัว T นะครับอย่าลืมกดตัว T ใช้ skill ของแต่ละตัว นะโอเคลองเลย กดตัว T ครับ แล้วก็ลองยิงดูครับนี่นี่นี่นะ มาประมาณนี้ประมาณนี้ ใครจะไฟใครจะไฟ กดตัว T นะครับ กดตัว T อ๋อ ตามจริงไม่ใช่ตัว T ก็ได้นะครับคือจะไปตั้งเป็นตัวอื่นก็ได้คือตามจริงเราต้องไปตั้งค่าก่อนในที่ผมบอกไปใน V Style ใน Notepad ไปตั้งค่าเราจะใช้ปุ่มไหนนะแต่ผมใช้ตัว T นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ประมาณนี้ประมาณนี้ จะไปหนีไปไหน ก็ เฮ้ยยิงสด นี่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  skill เทเวอร์ skill บ้าคลั่ง เราเปลี่ยนเป็นหลุยมันก่อน ไม่ใช่หลุยโซเลสนะ หลุย หลุยเนี่ยจะเป็นใช้ skill ของ ชื่ออะไรนะ ไอ้ดำๆอะแฟรงกินนะครับแฟรงกิน คือตอนขับรถเนี่ยจะเป็น จะหยุดเวลาตอนขับรถคือมันจะ slow นะครับแล้วเรา ก็จะเลี้ยวอะไรยังไงประมาณนั้นนะเดี๋ยวต้องลองดู กดตัวเดียวกับที่กดของนั่นแหละครับคือใช้ skill กดตัวเดียวกันคือตัว T หรือตัวที่คุณตั้งไว้ตัวอะไรก็ได้ นะประมาณนั้น ไอ้กดที่เปลี่ยนตัวก็แล้วแต่คุณจะตั้งด้วยนะครับ ของผมนี่ตั้งเป็น Caps Lock มันง่ายดี นะโอเคกดตัว T ครับโอ้ยโอ้ย <laughs> lag ประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ ขออภัยเครื่องผม lag เพราะว่ามัน เกมมีปัญหานะมาเนี่ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเห็นไหมเราจะเลี้ยวทันเห็นไหมเห็นไหม ประมาณนี้ครับประมาณนี้คล้ายๆของแฟรงกิน แน่ประมาณนี้ มันจะมีหลอดพลังอยู่ด้านข้างหลอด skill โอเคเดี๋ยวออกไปผมมันมีอย่างหนึ่งที่ ผมในV Style นี้ผมจะไปบอกคือการเปลี่ยน weapon หน้า weapon ที่เป็นลูกกลมๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียรถชน ที่เป็นลูกกลมๆใน GTA V นะครับ ในสคริปต์นี้ก็มีมาให้เลยนะครับ คนที่ดูคลิปผมไปแล้วติดตั้งไปแล้วก็ ไปลบทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ตัวเดียวกัน ผมว่าแล้วอันนี้ดีกว่าด้วยมันเสถียรกว่านะครับ ดูครับดูมันเสถียรกว่าคือมัน เลื่อนได้แบบ ตามใจสั่งมากกว่าอันนั้นที่ผมไม่ไปมัน ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะแต่นี่มันมาจากพร้อมกับสคริปต์อันนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นนิโก้เดี๋ยวจะไปดู skill ของนิโก้กันที่เป็น skill ของแฟรงกินไม่ใช่ดิของไมเคิลนะ โอเคว่าจะเป็นไง skill ของนิโก้นะ แต่ผมไม่ได้ลงนิโก้ลง mod เจมส์บอนด์ไปนะ เขาเท่ดีผมชอบ ขอไปที่มัน lag แต่สคริปต์นี้ซึ่งคลิปนี้มันมีเป็นเวอร์ชัน1.1 นะคือมันมีข้อเสียอยู่ก็คือ มันจะทำให้ตัวเกมเนี่ยมีปัญหาเรื่องการ spawn คนรู้สึกว่าคนในพลเมืองมันจะน้อยลง คือมันจะไม่ พ่นพ่านมันจะน้อยลงมันดูแบบมัน มีปัญหาหลายอย่างเลยก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเขาจะสร้างแก้หรือไม่โอเค มาดู skill ของ ไมเคิลไม่ใช่ดิของนิโกเป็น skill ของไมเคิลนะ ไออันนี้คือ ไอ้นั่นนะที่ผมบอกนะกดตัว E ครับกดตัว E จะเป็นการเปลี่ยนอาวุธได้นะเห็นไหม เปลี่ยนบีอันหนึ่ง ไปเซตหนึ่งได้นี่กดตัว E กด E นี่ผมกดM button M button ค้างครับ อยู่ตรงระหว่างเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาหน้ากดเลยนี่ใช้ skill ของไมเคิลนะ ไหมมันจะช้าเวลาจะช้า ใช่ไหมคือจะหยุดเวลาหน่วงเวลาตอนเรายิงนะครับ skill ของ นิโก นะ เงี้ยเงี้ย เห็นไหมประมาณนี้นะครับ เพิ่มอรรถรสในการเล่นมากขึ้น ประมาณนี้ เฮ้ยยิงให้หมดยิงหมดจะวิ่งหนีไปไหนนี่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 เห็นไหมสโลยิงเป็นไงเฟลครับเฟลเงาะ โอเคครับประมาณนี้ โอเคก็ สำหรับคลิปสอนลง เอ้ยเดี๋ยวยิงเฮียนี่ก่อนนี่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 ไม่ตายต้องตายโอเคสำหรับคลิปสอนลง V Style นะครับเป็นคลิปที่ตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับที่ คนคอยชมอะไรอะไรของผมมานะครับ ครบ 1,000 ครั้งแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับโอเค Goodbye ครับ